กลับมาสู่ React ของช่วงนะคะ อันนี้เราจะเป็น second stage แล้ว
ใช่ค่ะ
กับเพลง
You better not think about me
เอ
เออ
อต้องคิดถึงฉันดีกว่านะ เออ
อย่ามาคิดถึงฉันละเออเฮ้ย
เออไม่ต้องคิดถึงฉันดีกว่านะ
เพลงเศร้าแน่เลยอ่ะเออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กันเลยนะคะว่าใครร้องเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ถามว่ารู้จักไหม ที่บอกว่าใครรู้ใครร้องเป็นไงบ้าง รู้จักไหมกูเนี่ย
มีบางคนไงที่เราพอจะรู้จักเราบ้างมีมิก้า
อ่า มีแพทริก
เออรู้แค่นี้ <laughs> เรารู้แค่นี้ ก็ยังรู้จักอยู่แค่นี้
น้องนาย แล้วก็เหลือน้องนายอีกคนหนึ่งที่ที่รู้
เออไม่รู้เวทีนี้มีใครบ้าง
เออ
เอออ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครบ้างแล้วก็ร้องเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะไป อ่ามีน้องนายด้วย มิก้า หล่ออ่ะ น้องแพทริกสุดยอดเลยลูก
อื้อหือ
ความหล่อเนาะ
อื้อหือ
เออคนนี้เท่มาก
อันนี้รวมรวมตัว ตัวตัวท็อปปะเนี่ยคะ
ว้าวดูกราฟิก
กราฟิกแบบสุดปัง
แอล อี ดี สุดปังอันนี้คือกราฟิกหรือน้ำจริง
น้ำจริงดิ
โอ้ยแล้วสุดยอดเลยเวทีอ่ะ ว้าว
โหแหบเสน่ห์มาก
ว้าว อืม
อืม
ว้าว ดี
อืม
น้องดีอ่ะ
อืม dynamic ดีมาก
โอ้
โอ้ ออกเสียงดีมาก
อืม
อารมณ์ดีมาก
inner ดีมาก
โอ้ลองดีกันจังวะ
ว้าว dynamic ดีจริง
ลองดีกันจังวะ
远远的微笑，只剩起汹涌波涛，又闻到眼泪沸腾的味道。
เสียงแพทริกอะ
ร้องกันดีเนาะ
มันมีความ auto-tune แบบพอมาก
คนนี้ดีมากเลยอ่ะ
อืม คนนี้ดี
เท่มาก คนที่แกบอกว่านึกถึงใครบ้างคนเนี้ย
ใช่ใช่
โชโชว์ก่อนหน้า
错过
เหมือนรวมตัวท็อปอยู่นะโชว์เนี้ย
ทำไม ทำไมซีนได้ซีนแบบแรงมากอะคือนั่งเรือ
เนาะ
โอ้
วู้
那时候最好别来
เหมือนรวมตัวท็อปอะ
ตัวท็อปการร้องอะ
อืม ว้าว
โอ้โห อีเหี้ยเราก็ดีมาก
ดีมาก ตัวไม่ติดละอ่ะ
โอ้โห
auto-tune มากเสียง
เสียงเขาขั้นบันไดมาก
โหคนเนี้ยเป็นคนร้อง inner ดีมาก
dynamic ดี
ใช่
只要你敢不懦弱，凭什么我们
เนี่ย dynamic ดีถ่ายทอดดีมากคนเนี้ย
ใช่เศร้าอันเนี้ยเศร้า
อืม
夜长梦会多，
เนี่ยอันนี้เท่สุด
อันนี้เป็นแนวเข้มแข็งหน่อย
要想起我。
โอ้โห
เสียงดีมากเนาะ
เสียงดีมาก
โอ้
โอ้โห
โอ้ได้ท่อนพีกอ่ะ
ปิดไมค์แล้วนะ
ดูดิอ่ะยังขึ้นไปอีก เออไม่ยอมกันนะไม่ยอมนะ
โอ้โห
只有你敢不懦弱，凭什么我们要
โอ้โหคนนี้
วู้ น้องนาย
会多，你就不要相信我。
โอ้โห
ว้าว
听你说
สิ่งที่ฉันต้องการจากรายการนี้
จริงคิดเหมือนกันแม่
爱我。
อันเนี้ยได้ airtime เยอะสุดคนเนี้ย
ซีนด
ซีนีดี ได้ลองท่อน peak ด้วย
ที่ว้าวไม่ใช่ว้าวเหมือนกูเลย
ว้าว ว้าวก็ว้าวด้วย
หมายถึงว้าวผู้ชาย
ออร่ามากเลยอ่ะหลายๆทุกคนออร่ามากเลยอ่ะ
เขาหล่อมากเลย มีพีระวีด้วยนะ
โอ้โห
แพทริกคือแบบ สุด
สุดปัง
สุดปัง เอาอะไรมาหักอ่ะ
เออแล้ว
เอาเอาอะไรมาหักก่อนนะ
เออ
เรื่องการร้องอ่ะ
ไม่มีแล้วก็เป็นโชว์แรกที่เราได้ฟังเพลงช้าเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นเพลงเร็วหมดเลยเราก็เลยจะได้ยินเสียงชัดมาก
เออเออใช่ใช่ใช่ แล้วเราก็เลยแล้วเราก็เลยพูดบอกว่านี่คือสิ่งที่เรา
หา
หามาจากรายการช่วงเลยว่าแบบว่าเออสิ่งที่เราต้องการมันคือแบบนี้นะ
ใช่ หากันจนเจอเนาะ
เออ ไม่คืออย่างนี้เราไม่ได้ต้องการนักร้องที่โชว์พลังเสียงต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
โลกเราไม่ได้ต้องการดีโวดีว่าขนาดนั้น
อืม
เราต้องการคนที่สามารถเล่าเนื้อเพลงได้ ถูกต้องกับเนื้อจริงๆ
อืม
เออคือเราไม่รู้ exactly ว่าเนื้อเพลงอ่ะมันเป็นแปลว่าอะไรหรอก
อืม
แต่เราอ่ะรับรู้ได้จากสิ่งที่เขาถ่ายทอดกันแต่ละคนด้วย
ใช่
เปิดมาที่มิกะก่อน
อืม
เราจะบอกว่ามิกะเนี่ย แหบเสน่ห์เสียงจะมีความแหบเสน่ห์มาก control ลมดีมาก สิ่งที่เรานึกถึงอะเรานึกถึงนักร้องผิวดำเลยนะ เพราะว่าเขาแบบเขาออกเสียงได้ดีมากเลยอะแล้วก็
อืม
dynamic ก็ดี
อืม
ลมดีมาก เพราะว่าการร้องแบบนั้นไม่ไม่ง่าย
เขาเป็นคนร้องลม
ใช
ร้องล่มเป็นสลักแล้วก็เน้น inner เน้น inner คือเขาอาจจะไม่ได้เทคนิคแบบแพรวๆแต่เขาเป็นคนที่ร้องเราได้อารมณ์
เนี่ย ก็ถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องเทคนิคเยอะ
ใช่
แค่ร้องตรงๆมาเหมือนสื่อสารเราเข้าใจเพลงเราเข้าใจอารมณ์อะแปลไม่ออกยังรู้เลยว่าแบบ
อืม อืม
ร้องดีมากอะ
ใช่ คือเขาเป็นคนร้องเพลงแบบใช้อารมณ์อะตั้งแต่ตอนที่
เออ
battle สั้นๆตอนนั้นแล้วเนาะคือเป็นคนหนึ่งที่แบบเรารู้รับรู้ได้ถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็รับรู้ได้
อืม ใช่ใช่ ใช่
มากๆมิกาเนี่ยเปิดมาดีเลย
เปิดมาดีมาก
เออ
คนที่สองเออหน้าตี๋ๆหน่อย
อืม
คนนั้นก็ร้องดี
อืมดีเลย
dynamic ดีมาก การเล่าเรื่องของเขาก็ดี
อืม
คือเราอะรู้สึกว่าเขามี inner
อืม
ในการถ่ายทอด
อืม
อาจจะไม่ได้แบบเออใช้เทคนิคในท่อนนั้นแพรวๆเนาะแต่ว่าเราว่าเขาเล่าเรื่องได้ดี
อืม
แล้วก็
ใช่
dynamic ดีอย่างที่พูดไป
ใช่ เราเป็นคนที่ส่งสายตาตอนร้องเพลงอะ
ด้วย
รับรู้ได้เลยว่าเศร้ามากณตอนนั้นอะเป็นคนหนึ่งที่ทั้งเนื้อเสียงเนาะว่าสื่อสารออกมาได้ดีแล้วท่าทางสายตาก็ดีอีก
อืม ใช่
เออ
คนที่สามเราจะบอกว่าคนที่สามเนี่ยตอนแรกอ่ะขึ้นมายังเสียงต่ำอยู่เว้ยก็เลยยังไม่รู้ว่าออกเสียงประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอกำลังจะต้อง twist ไป hook อ่ะเขาขึ้นสูงขึ้นมาเราเลยเห็นพลังในเสียงของเขาอะว่าเขาอะสามารถร้องได้แบบลมหนามากคือมีเทคนิคอะรู้เลยว่าคนเนี้ยเก่ง
อืม คนที่สามนี่คือน้องนายปะ
จะบอกว่าตอนแรกน้องนายขึ้นมา คือตอนแรกเรารู้สึกว่ายังยังได้ยินเสียงไม่ชัดเพราะว่าตอนขึ้นมามันยังเป็นเสียงต่ำๆอยู่ใช่ปะแต่พอมันจะต้องร้องท่อนที่มันกำลังจะ
อืม
twist ไป hook อะเรารู้สึกว่าน้องนายเสียงพุ่งมากแล้วก็เหมือนถ่ายทอดเนื้อเพลงออกมาส่งถึง
อืม อืมใช
เออ่คือกลายเป็นว่าตอนแรกอะเฮ้ยลุ้นอยู่ตอนที่ขึ้นมาลุ้นแต่พอไปถึงท่อนที่แบบต้องใช้พลังเสียงอะไม่ลุ้นแหละน้องทำได้
อืมอืม อืม
เออใช้คำนี้เลย
ใช่เป็นคนหนึ่งที่เราก็ชมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นคนที่เสียงดี
ร้องเพลงดี
มีเทคนิค
ใช่
เออ ก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะมากในโชว์นี้
ใช่ใช่ใช่
คือคนเนี้ยมันแทบกินกันไม่ลงอะเนาะ
ไม่มีใครร้องไม่ดีเลย
เอออ่ะคนต่อไป คนต่อไปเป็นแพทริกไหม ใช่เป็นแพทริก
ใช่ คนออกไปก็คือน้องแพทริกซึ่งแพทริกเนี่ยอาจจะไม่ได้เทคนิคแพรวๆเหมือนเพลงอื่นๆที่เขาเคยร้องแล้วแบบว่าเป็นเสียงแบบเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่
อืม ก่อนหน้านี้
auto-tune จริงๆนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด
เออเออ
เราเรียกว่ามันเป็นเสียงขั้นบันไดเหมือน auto-tune เพราะว่าการ
อืม
ad-lib ของคำของเขาอะมันชัดมันชัดเหมือนใส่ auto-tune ทั้งที่เขาไม่ได้ใส่
ใช่ ใช
คือ่เขากลืน auto-tune ลงไปเหมือนแบบกูเอาเครื่องแบบ เอา plug-in ลงเข้าไปเอออะไรอย่างงี้ซึ่งมันไล่คำชัดเขาเรียกว่าอะไรไล่เมโลดี้ชัดอะในในการที่แบบออกเสียง
ยัดยัดเข้าไป เออ เนียน
ad-lib ตรงนั้นเนาะ
อืม
แพทริกเป็นคนที่ร้องเพลงจีนได้เหมือนคนจีนมาก
เออ น้องนายก็เหมือนคนจีนมาก
น้องชายก็เหมือนคนจีนทั้งสองคนน่ะคือเหมือน่ฝึกมาดีมากเลยอ่ะเหมือนเหมือนเป็นหนึ่งในคนจีนทั้งหมดเลยอ่ะทั้งมิกะด้วย
มาก ใช อืม อืม จริง มิกะก็คือลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันนะ
ใช่เออเออเขาไม่ใช่ไงแต่ร้องได้ไงวะแบบร้อง
ไม่ใช่คนจีน
อ่าอ่าอาจจะมีอาจจะมี
อ่า
charisma บางอย่างที่ยังออกเสียงนะการออกเสียงยังเหมือนฝรั่งอยู่มิกะ
อืม อืม จะบอกว่าน้องนายการออกเสียงบางคำก็เหมือนฝรั่ง
เข้าใจอืม
ใช่ใช่
เข้าใจได้
คนต่อไปดีกว่ามาแบบ
มันนึ
พีกอะ
แย่งซีนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่าได้ท่อนที่สูงเสียงสูงขึ้นด้วย
ไม่ไม่ต้องพูดถึงเสียงเลยพูดถึงซีน <laughs> เพราะว่า
นั่งเรือ
ก็นั่งอยู่คนเดียวอ่ะแล้วซีนสวยมาก
ใช
คือ่นั่งเรือน้ำเอยไฟที่อยู่ข้างหลัง
อืม
เรือสวยชุดสวยลุคดีหล่อมากกูงงไปหมดอันนี้คือใครวง
อืม อืม ใช่
เอ็กโซ
เออเป็นคนที่เราชมตอนนั้นว่าแบบ
เขาดูเขาดูเท่มาก
เท่มากแต่มันเขาเท่จริงเพราะว่าในโชว์นี้ก็เท่
มึง เสียงเขาแน่นมากจะบอกว่าผู้ชายคนนี้เสียงแน่นแล้ว
เออ
เก่งมาสายดีโวอ่ะมึง
จริง
ไอคนเนี้ยมาสายดีโวเลย
พอเป็นเพลงช้าเราได้ยินชัดไง
มึงเขาขึ้นเสียงสูงได้แบบสบายมากเลยอ่ะ
ใช่
อืม
นิ่ง control ดีมาก
อีกคนหนึ่งที่ร้องเสียงสูงคือน้องนายนะ
ใช่
น้องนายก็ไม่หยุดไม่หย่อนกับการ improvise ตอนท่อนท่อนจบ
ไม่ไม่ <laughs> ที่ที่กูบอก ที่ฉันบอกว่าโอ้ยไม่ยอมกันนะเนี่ยไม่ยอม
ไม่ไม่ยอมไม่คีนไม่คีนแล้วประสานกันอยู่ได้คือบอกว่าประสานกันแบบคือตีกันไปตีกันมาเลยนะ
ใช่สองคนเนี้ยตี
ห้าคน ห้าคนไอ้ไอ้แพทริกก็คอคอ
คอคอ
มิกะก็คอ
คอใช่มิกะคอคอ
มิกะ ท่อนท่อนหลังมิกะจมสุดเพราะอะไรรู้ว่าลม นางร้องลม
ใช่น้องน้องลม
มันเลยจะเงียบเงียบใช่ป่ะแต่คนอื่นอะเฮ้ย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 
ไม่แค่คนนั้นน่ะคนที่เหมือนใครกับนายอะตีกันพอถือว่ากำลังแข่งสูงกันอยู่คนอื่นก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวกูคลอ
ตีกันก็จบแล้ว ก็จบแล้ว มีน้องอีกคนหนึ่งน้องน้องคนที่สองอะตีตีคนนั้นอะอีกคนหนึ่ง
เออ น้องคนจีนอะเนาะ
ประโคมอยู่
เออ
ก็ช่วยกันประโคมเข้าไปแพทริกก็แบบเลิกลากแหละ
ช่วยกันช่วยกัน
<laughs> เข้าใจว่าเลิกลากเหรอเฮ้ย รอกูด้วยกูไม่ได้ airtime เลยอะ
เออแต่ต้องบอกว่าคนนั้นได้แอร์ทำรู้สึกแต่ว่าเขาก็ดูเหมาะกับเพลงนี้มากนะเสียงเขาอะ
ทุกคนดูเหมาะกับเพลงนี้ต้องบอกก่อนทำไมอะทำไมถึงจัดกรุ๊ปแบบเนี้ยแล้วกรุ๊ปอื่นจะไหวหรอ
ใช่ ใช่แล้วที่เราบอกว่าเหมือนเหมือนเอาตัวท็อปมารวมกันอะ
แล้ว ใช่แล้วกลุ่มอื่นอ่ะ จะมีตัว top แบบคือตอนเนี้ยมันคัดออกไปในระดับหนึ่งถึงมา stage สอง
ใช่ใช่
ฉะนั้นมันก็จะต้องเหลือคนเก่งถูกปะ
ใช่แล้วเนี่ย ได้เดบิวต์กัน เหมือนจะสี่คนเลยเพราะน้องคนที่สองอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาได้เดบิวต์หรือเปล่าเราจำไม่ได้ไงแต่แพทริกนายมิกะได้เดบิวต์แล้วเหมือนคนนั้นก็จะได้เดบิวต์ด้วยนะคนที่ได้ซีนเยอะๆอ่ะ
ที่อยู่ในนี้ เอ็กโซนะ
เออ
มึงเขาเสียงดีมากอ่ะมันจะ
เนาะ คือแบบตัวท็อปกูบอกว่ารวมตัวท็อป
มัน ตัวตัวท็อปตัวท็อปแต่ว่าคนนั้นนะแย่งซีนคนเออไข่ เอ็กโซ อ่ะมาคิวมากมึงเพราะว่าแบบซีนดีมาก
ใช่แล้วท่อนที่เขาร้องท่อน peak อ่ะ ดีจริง
เขาเล่นดีไง
คือเขาเสียงดีด้วยไง
นี่ คือบทที่มันจะต้องลองให้มัน peak อ่ะจะต้องใช้พลังเสียงอ่ะก็ใช้คือมัน่มันจำเป็นต้องใช้ก็ก็ใช้เพราะว่ามันก็เล่าด้วยความเป็นบทเพลงเนาะ
ใช อืม อืม
เออมันไม่ต้องเทคนิคเทคนิคแผ่วๆที่ไหนอะไม่นะ
ไม่
แค่ลองประสานกันเอง
อืม
คือถ่ายทอดใช้พลังเสียงแล้วใช้ประสาน
อืม
ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยไม่ได้แบบเป็นการไล่โน้ตไล่เมโลดี้ไม่มีเลยแต่เขาละถ่ายทอดกันมาได้ดี
อืม ใช
เรารู้สึก่ว่าทั้งหมดอะเขาเข้าใจในเนื้อเพลง
อืมจริงจริงจริง
เขาเข้าใจในเนื้อเพลงแล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนก็คือมาร้องเพลง <laughs> ดีโวกันวันนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็ถือว่า
ไม่มีใครจมเลยอ่ะกลายเป็นนี่นี่เป็นโชว์แรกตั้งแต่ดูที่ที่มาดูแล้วไม่มีใครจมอ่ะ
ใช่ไม่มีใครจม ใช่คือมันเหมือนเป็นโชว์ที่ช่วย support กันมากกว่าให้เพลงมันออกมาเออมันเหมือนช่วยกันเล่า
เหมือนเป็นเพื่อนกัน
story ที่อยากจะเล่าอ่ะผ่านผ่านเพลงนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้แบบมาแย่งซีนกันอะไรขนาดนั้นไง
ใช่ใช่
โอเคมันอาจจะมีคนที่อาจจะแบบได้ได้ร้องเยอะกว่าหรือแบบเสียงเขาโดดออกมากว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะพอมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันดี
เออ
เออ
อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไมโครเวฟ
ไอ้เขาเว็บดังติ้งเด้งละสุกละสุกสุก
ใช่ใช่ อ่าก็ถือว่าเป็นโชว์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดตั้งแต่เราทำ react มาเลยของช่วง
ใช่ ใช่
เหมือนทุกจริตเราอะ
จริงค่ะจริง
เนี่ย เออดีมากดีมากเก่งมากทุกคนเก่งมากอยากตบมืออีกแล้ว
เก่งมาก
เดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันเนาะว่ากับเพลงนี้นะคะ You better not think about us
มี
<laughs> think about me วะตากูไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นวะเออเรามาคอมเมนต์กันนะคะว่าแบบเออรู้สึกยังไงตอนที่ดูโชว์เนี้ยแล้วเสียงกรรมการอะอ้าวซึ่งมัน
ว้าวเพราะเสียงเราก็ว้าวเหมือนกัน
มันมึงวันวางตั้งแต่ฉากแล้วอะ
ใช่
ยังไม่ต้องร้องเลยอะ
จริงเออเวทีนี้เขาแบบอลังการเนาะ
ไม่ประเทศไทยเมื่อไหร่จะมีอะ
เฮ้ยไม่กล้ากดเลยอะเพราะว่า <laughs> เพราะว่ารอก่อน
รออะไรอะ
เดอะสตาร์ไอดอล
ไม่สู้หรอ
ไม่ได้
จะสู้หรอ
ไม่สู้เอาจริงว่าถ้าพูดจากความคิดหรือว่าจากที่เคยเห็นมาแล้วว่าไม่สู้
มึงไม่สู้ไม่มีรายการไหนสู้อยู่แล้ว
ใช่ของไทยอ่ะ
ประเทศไทยยังไม่มีไม่ไม่ไหวไม่มีอะไรสู้ production ไม่ไหว
เราว่า Workpoint น่าจะไปสู้ได้สุดเพราะว่าเงินทุนเขาเยอะสุด
Thailand Got Talent เหรอ
ไทยแลนด์ก็ไม่ได้ไทยแลนด์ก็ทะเลนไม่ได้
อะไรอะ
X Factor ก็ไม่ได้
X Factor หยุด
หยุดเลยหยุดเลยไม่มี
หยุดตั้งแต่กรรมการ
ถ้าเกิดจะให้ระดับเนี้ยยังไม่มีเมืองไทยต้องพูดอย่างนี้
อืม
เออ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ก็ฝากทุกคนมาคอมเมนต์กันเหมือนเดิมนะคะ ใต้คลิปกับเพลงนี้ You Better Not Think About Me นะคะ ตัวท็อปของเราทุกๆคนร้องกันดีมาก เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ กับรายการช่วง Clip Reaction ในเพลงอื่นๆของ Second Stage นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับ Second Stage ขอบคุณทุกคนค่ะ
ก็จะเหลือคนเก่งมากขึ้นไงมันก็จะคอมเมนต์กันแบบอาจจะเป็นแบบว่า
ใช่ใช่ จุใจ
section ดีโวของ stage สองก็คือทุกคนจะต้องร้องเป็นเพลงแบบนี้
เออ มันเหมือนจะเริ่ม drop ไม่ได้นะ ทุกคนจะต้องแบบดึงตัวเองออกมาแล้วนะ เพราะมันเป็น มันจะค่อยๆคัดคนออกไปเรื่อยๆไง
เออใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดีด
กลัวเลยนะ
ทุกคนต้องดีดตัว
กลัวกลัวเลยนะเออหลายๆคนต้องมาสะดุ้งอะ
เออจริง
อ่ะลองมาคอมเมนต์กันนะคะว่าใครเมนใครแล้วก็ชอบเพลงนี้ไหมรู้สึกยังไงกันบ้างเนอะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปของช่วงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ